โลสวัสดีค่ะ วันนี้ จี วาย บี Box Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเป็น จี วาย บี Box Beauty นะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนโฉมนะคะ จากผมที่ยาวๆนะคะ ไว้มาเป็นเวลา สอง ปีนะคะ ยังไม่ได้เข้าซาลอนที่ไหนเลยนะคะ มีแต่แค่ทำสีนะคะ ที่เราทำไปก็มีประมาณ สาม ครั้งนะคะ ทำสีด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็คราวนี้จะมาเปลี่ยนลุคนะคะ เปลี่ยนลุคโดย inspire by คุณฮันโซฮีนะคะ คุณฮันโซฮีจาก ซีรีส์ดังๆ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็คือ The World of Married นะคะ รับบทเป็นเมียน้อยนะคะ ก็แบบว่าแซ่บมากแล้วก็สวยมาก ผลงานล่าสุดนะคะ ก็คือเป็น เอ็ม วี ของจองกุ๊กนะคะ คือ เอ็ม วี เพลง Seven นะคะ ก็จะเป็นลุคสาวเท่ที่แบบเข้ากับฮันโซฮีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทำผมในลุคของคุณฮันโซฮีใน เอ็ม วี Seven กันเนาะ ก็จะเป็นแบบแนวดัดดัดเซอร์เซอร์นิดนึงนะคะ มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้เหมือน out of bed นะคะ เหมือน out of bed style แบบว่า เอ่อเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบเป็นลอนจริงจังนะคะ เดี๋ยววันนี้กิฟจะมาดัดผมด้วยตัวเองกัน นี่ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแกนดัดผมแล้วก็เป็นการดัดเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำยาดัดเย็นของนิกาโอะนะคะ hair perm ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดัดกันนะคะ เดี๋ยวไงเราไปเตรียมตัวกันก่อนนะคะ ไปดูกัน
หลังจากที่สระผมเสร็จหมาดๆนะคะ กิฟก็จะมาทำการแบ่งช่อผมกันค่ะ โดยแตกผมข้างที่ถนัดก่อน แล้วจากนั้นก็แบ่งเป็นช่อด้านบนหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็ช่อหน้าหูนะคะ ข้างละหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีกสามช่อนะคะ ก็คือตรงกลางแล้วก็ที่เหลืออีกข้างละช่อนะคะ จากนั้นเราจึงค่อยมาแบ่งช่อละสองอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนม้วนแกนก็คือหนึ่งช่อของเราเนี่ยก็จะเป็นแกนสองอันนะคะ
โอเคค่ะ นี้เราก็ทำการแบ่งผมแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสามช่อนะคะ ด้านข้างสองข้าง แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ช่อนึง แล้วก็จะมีตรงกลาง ตอนนี้แกนเราก็จะมีสิบสองแกนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องแบ่ง เอ่อ ออกเป็นข้างละหกนะคะ ค่ะ อุปกรณ์อีกอย่างนะคะที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีกระดาษรองนะคะ กระดาษพันแกน ฮัลโหล เสร็จแล้วนะคะ ม้วนแกนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นสองข้างนะคะ ส่วนทางด้านนี้กิ๊บก็อยากจะให้มันเหมือนแบบเรียบๆหน่อยก็เลยปัดมาเป็นข้างบนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงน้ำยากันนะคะ ตัวน้ำยาดัดเย็นของนิกาโอะนะคะ มีเบอร์หนึ่งนะคะ ตัวน้ำยาดัดนะคะ แล้วก็เบอร์สองนี่เป็นน้ำยาโกรกนะคะ ตัวเบอร์สองนี่ก็จะเป็น เอ่อลงขั้นตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาลงน้ำยาดัดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่แกนด้านล่างกันนะคะ เขาบอกว่า ให้หยดให้ทั่ว แต่ก็ต้องคำนวณให้ดีๆด้วยนะว่ามันไม่พอนะคะทุกคน ใช้ให้ทั่วถึง แล้วก็ค่อยมาลงซ้ำอีกทีนะคะ อย่างผมธรรมดาถึงผมหยิกยากนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะ เออปลอคือเรา คือกิ๊บไม่ใช่แบบว่า professional ด้านการทำผมนะคะ <laughs> ไม่ไม่ไม่มาม่านะคะ คือกิ๊บต้องการความเซอร์ แล้วก็แบบว่าไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้นนะ เราเราอยากแบบว่ามีความเซอร์เซอร์ เดี๋ยวเราค่อยมาลงซ้ำอีกที เราหยอดน้ำยาจนแบบหมดขวดเลยนะคะทุกคน ก็พยายามลงให้ทั่วๆนะคะทาดา ก็เอาถุงพลาสติกมาคลุมไว้นะคะ ก็แนะนำว่าเอ่อไม่ให้ทำในห้องแอร์นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีผลต่อน้ำยาดัดนะคะ ช่วงนี้ก็คลุมไว้อย่างนี้แหละ ให้มันแบบอบๆอยู่ข้างใน
หลังจากล้างน้ำยาดัดออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดให้หมาด หลังจากนั้นเรามาลงน้ำยาโกกกันค่ะ ลงน้ำยาจนทั่วทั้งแกนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็แกะออกล้างน้ำค่ะ
ทาดา สภาพเปียกเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็ไปแกะลอนแล้วก็ล้างออกแล้วนะคะ ล้างน้ำยากลบออกแล้ว แล้วก็ใส่ทรีทเมนต์ไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้หวียังไม่ได้หวียังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นแบบ สดล้วนๆตามที่เห็นเลย ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ช่วยกำกำ กำกำให้เขาแบบว่าเป็นลอนนะคะ นี่ก็ถือว่า ตอนเปียกนี้ก็ดูดีใช้ได้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปสิ่งสำคัญที่จะต้องมีในการดัดผมเย็นครั้งนี้นะคะโอเคค่ะ หลังจากที่เราดัดไปแล้วนะคะ เราก็สรุปได้ว่าสิ่งที่ควรจะต้องมีนะคะ ก็คือหนึ่งจานรองนะคะ จานรองน้ำยา อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงที่กิ๊บไม่ได้ถ่ายไปเนี่ย ก็คือวิ่งเข้าห้องน้ำ วิ่งเข้าห้องน้ำเพราะว่าน้ำยาตอนเราลงน้ำยาขวดที่สองคือน้ำยาโกรกใช่ไหมคะ คือมันแบบหยดลงหยดลงแบบหยดแบบแหลกลานมากเลย ทำให้ก็คือต้องแบบเข้าไปทำในห้องน้ำนะคะ อันเนี้ยคือมันก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าตอนแรกกิ๊บก็เห็นว่า เอ๊ะ เราก็ไม่น่าจำเป็นจะต้องมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่ทำลงน้ำยาดัดไปแล้ว แล้วเราไปล้างแล้วเราก็มาเช็ดให้หมาดใช่ไหมคะ เราก็คิดว่า เอ้ย น่าจะพอแล้วนะ มันไม่น่าจะหยด ปรากฏว่า เอ่อ ทั่วตัวเลยจ้า แล้วก็หกลงพื้นแบบเหนอะหนะเฉอะแฉะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ก็จานรองถ้าเป็นไปได้ ถ้าที่ร้านมีก็ควรจะซื้อติดกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกิ๊บหนีบนะคะ กิ๊บหนีบที่เราใช้ แบ่งผมนะคะ นี่ก็ควรจะมีให้ครบตามจำนวนนะคะ โอเค แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทรีทเมนต์นะคะ ทรีทเมนต์นี้ก็คือใช้ตอนที่เราล้างน้ำยาโกรกขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ เราจะไม่สระผมในขั้นตอนนี้นะ ทรีทเมนต์เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เป็นลอนดิค่อนข้างดีนะคะ เวลาเรามาเซ็ตผม แล้วก็เวลาที่สระเราจะมันจะเหนอะหนะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าผมบางส่วนเราก็จะเสียนะคะ ผมช็อตบ้างเป็นบางส่วนเลยนะคะ ทรีทเมนต์ก็จะช่วยได้ แล้วก็มาเซตโดยการม้วนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเรามาดูตอนแห้งกันนะ โอเคค่ะ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวขอเทียบกับตัว Inspiration ให้ดูนะคะ กับ Finish Look ที่ได้ค่ะ
รอบๆนะคะ
ขอจบคลิปนี้ไปด้วยภาพ before after นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ อยากจะให้คลิปทำอะไร คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ